ยันม่า39แรงครับคุณลูกค้าคันนี้มานำเสนอนะครับ 350,000 บาทนะครับคุณลูกค้า 350,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำการตรวจเช็คนะครับลูกค้าสภาพสวยๆเดิมๆยังไม่ได้ทำการตรวจเช็คนะครับลูกค้าจองคันนี้ ต้องการราคาพิเศษนะครับเราก็จะลดให้นะครับลูกค้าต้องการให้เช็คให้เราก็จะทำให้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใส่หน้ากากดีเยี่ยมนะครับ ดูสายพานพัดลมดูกรองอากาศนะครับดูจุดรั่วซึมให้นะครับลูกค้า ลูกค้าจะเอาส่วนลดนะครับตัวนี้ก็มีส่วนลดให้นะครับลูกค้า ลดได้อยู่ประมาณ 7,000 บาทนะครับลูกค้า ลูกค้าจะซื้อแบบ เช็คให้หรือเอาส่วนลดนะครับ ก็ว่าไปครับ ราคานำเสนอนะครับ 350,000 บาทนะครับคุณลูกค้ารถคันนี้สวยนะครับยางเดิม4เส้นนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับคุณลูกค้ายางเดิม4เส้น สวยเดิมทั้งคันนะครับกระทะล้อยังไม่ดำนะครับเป็นสภาพอย่างนี้เลยนะครับกระทะล้อยังไม่ดำนะครับ ไม่สกปรกนะครับลูกค้า 350,000 บาทนะครับเป็นราคาตรวจเช็คให้นะครับคุณลูกค้าลูกค้ามีงบประมาณ 350,000ก็เอาคันนี้ไปเลยครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับใส่หน้ากากดีเยี่ยม เก็บรายละเอียดให้นะครับลูกค้าแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับลูกค้าคันนี้ก็จะใส่แบตเตอรี่ใหม่ให้ด้วยนะครับ 350,000 บาทนะครับเครื่องดีเกียร์ดีระบบปกตินะครับคุณลูกค้า ยางสวย4เส้นด้วยนะครับเบาะไม่ขาดบางคนไม่ยุบครับบางคนไม่ยุบนะครับ สนใจคันนี้ถามเข้ามานะครับ 087-2244023 081-320-1227 นะครับดีเยี่ยงแท็กเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับยันม่า39แรงสวยๆแล้วก็แท็กเตอร์รุ่นอื่นนะครับมีให้เลือกนะครับ ทั้งคูโบต้าทั้งยันม่านะครับสนใจรุ่นไหนก็ถามกันเข้ามาอีกทีนะครับขอบคุณครับ